สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมก็มายืนอยู่บริเวณแถวสกายวอล์ก BTS ศาลาแดงนะครับ ช่องทางเข้าออกที่ 4 นะ ด้านหน้าก็เป็นทางเดินลอยฟ้านะครับ ของโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ คนงานกำลังเร่งอยู่นะ ก็เป็นทางเชื่อมนะครับ มาจากศูนย์การค้าตรงบริเวณชั้น L1 นะ แล้วก็เข้าเชื่อมกับ BTS นะครับ ช่องทางเข้าออกที่ 4 วันนี้ก็เป็นวันเปิดสวนลอยฟ้านะครับ ก็เป็นสวนลอยฟ้าใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ของประเทศไทย ก็ตั้งอยู่ที่โครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดนะครับ วันที่ 3 กันยายน 2568 ก็เปิดตั้งแต่เช้าตรู่เลย 6 โมงเช้านะครับ เขาก็จะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนไปถึงประมาณ 4 ทุ่มนะ คลิปนี้ผมจะรีวิวนะ สวนสาธารณะนะครับลอยฟ้าเปิดใหม่ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูล แล้วก็แนะนำทางเข้าทางออกนะครับ ว่าจะเข้าทางไหนได้บ้างนะ วันนี้นะครับเป็นวันเปิดสวนลอยฟ้า แต่ว่าห้างสินค้านะยังไม่เปิดนะ ห้างสินค้าก็เปิดวันที่ 4 นะครับ สามารถเข้าจากทางห้างได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะไปสวนนะ แต่ว่าวันนี้ห้างยังไม่เปิดนะครับ ผมก็ต้องเข้าทางสำนักออฟฟิศสำนักงานออฟฟิศนะ ก็เดินเข้ามาเลยนะครับ จากถนนสีลมนะ เดินตรงมานะครับ เข้ามาที่ออฟฟิศแล้วเราก็ต้องขึ้นลิฟต์โดยสารไปนะครับ ขึ้นไปชั้น 6 นะ ก็บอกเจ้าหน้าที่เลยเขาจะช่วงนี้จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่นะครับ บอกว่าไปสวนลอยฟ้าเดี๋ยวเขากดขึ้นไปเลย ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเราออกลิฟต์นะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสำนักงานนะ เราก็ไม่ต้องเดินไปนะครับ เราก็เดินออกตรงที่เป็นสวนลอยฟ้านะครับ เดี๋ยวผมพาให้ชมทุกมุมเลยนะครับ มุมสวยๆ มุมไหนเหมาะจะนั่ง มุมไหนนั่งพักผ่อนดี มุมไหนถ่ายภาพสวยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้จบ รับรองว่าท่านจะได้ทราบข้อมูลต่างๆ มากมายเลยนะครับ ผมจะพาเดินทุกๆมุมเลยนะครับ ที่อยู่บนสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ สวนลอยฟ้าแห่งนี้ก็ชื่อว่าดุสิตอรุณนะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่แยกศาลาแดง มีขนาดพื้นที่ 7 ไร่ ก็ถือว่าเป็นสวนลอยฟ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2568 ที่เชื่อมต่อทุกองค์ประกอบของโครงการ ก็จะมีโรงแรมที่พักอาศัยศูนย์การค้า และก็สำนักงานนะครับ นับเป็นสวนลอยฟ้ากลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สวนแห่งนี้ก็มีจุดเด่นมากมายนะครับทั้งการคัดเลือกต้นไม้อย่างพิถีพิถันและลงพรรณไม้ไทย 100% การจำลองแอ่งน้ำแล้วก็น้ำตกขนาดใหญ่ ทางเดินนะครับที่ออกแบบสำหรับ ทุกๆคนนะครับสามารถใช้ได้หรือว่า Universal Design นะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็จะเปิดในเวลา 6 โมงเช้านะครับไปถึง 4 ทุ่มเลย มีขึ้นมีลงนะครับเป็นเหมือนน้ำพุเต้นระบำนะ เดี๋ยวผมพาเดินสวนลานกว้างๆนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะพาเดินขึ้นไปบนสกายวอล์กนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่างนะที่เขาทำเป็นแต่ระดับนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน ด้านซ้ายที่เห็นนะครับ เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะตรงนั้นจะมีร้านค้านะครับอยู่ประมาณ4ร้าน แต่ว่าถ้าที่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกก็จะเปิดประมาณช่วงปลายปีนี้นะครับก็คือยังไม่เปิดนะก็จะเป็นร้านอาหารขายเครื่องดื่มให้เราสามารถจะนั่ง นะครับเนี่ยนั่งดื่มนั่งทานได้ต่อไปก็จะมีที่นั่งให้นะครับตรงนี้จะมีเก้าอี้มานั่ง แล้วก็วางอาจจะเป็นวางแก้วน้ำนะครับเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ชมบรรยากาศนะครับในสวน ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มาสวนแห่งนี้นะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมแนะนำว่า ติดหมวกมาก็ดีนะถึงจะมีต้นไม้นะครับแต่ว่าต้นไม้ก็ยังขึ้นไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดสวนใหม่ๆ แนะนำนะครับมีหมวกดีกว่านะกลางวันนี้อาจจะร้อนนะครับ ก็จะเป็นทางไล่ระดับลงไปนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับจน ล่างสุดเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเจาะให้ดูลึกๆหน่อยคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นสกายวอล์กก่อนดีกว่านะ จากบนสูงสุดนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้ทราบนะครับ จุดต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ก็เรียกว่าดูคลิปผมเนี่ยเหมือนมาเที่ยวด้วยตัวเองเลยสำหรับท่านที่เป็น FC นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมพาเที่ยวนะ เป็นโครงการของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ส่วนนี้ก็ชื่อว่าสวนสาธารณะลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของแยกศาลาแดง ด้านล่างนี่ก็อาจจะเป็นลานที่มีกิจกรรมอะไรได้นะครับ ด้านบนขึ้นมานะครับ ก็จะมีแผ่นเป็นกระดานสี่เหลี่ยมนะ อาจจะมีติดข้อความหรือตัวหนังสือนะครับในอนาคตนะ แจ้งข้อมูลต่างๆนะครับ บนทางขึ้นนะครับ ก็จะมี ราวจับนะเป็นไม้นะครับ ส่วน ด้านข้างนะครับ ที่กันตกนะจะเป็นแบบสลิง พื้นทางเดินนะครับ ก็จะเป็นไม้ ก็ทำทางเดินให้เป็นไม้นะครับ เพื่อกลมกลืนกับสถานที่นะครับ สถานที่ก็จะเป็นต้นไม้เยอะเป็นธรรมชาตินะครับ ทางเดินก็ ทำให้เป็นไม้ด้วย ตรงนี้ก็ขึ้นไปได้นะ หรือเราจะไปเดินสุดก็ได้นะครับ เดินไปให้สุดเลย ก็จะมีทางเลี้ยวกลับขึ้นมาด้านบนเหมือนกันนะครับ ผมเดินด้านล่างเลยนะครับท่านผู้ชมได้เห็นทั้งมุมด้านล่างแล้วก็ด้านบน บนสกายวอล์กก็จะเห็นมุมมองนะครับ ภาพมุมสูงนะครับจาก สวนด้านล่าง ก็ตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูหลายๆจุด เวลาท่านมา เที่ยวนะครับ หรือมาหามุมถ่ายภาพอะไรพวกนี้นะครับ จะได้มาสะดวกแล้วมาง่ายนะ บางครั้งเนี่ยบางทีเดินผิดพลาดเนี่ยมันก็ทำให้เสียเวลาเยอะ กลายเป็นว่าเดินอ้อมไปอ้อมมานะครับ มันก็ทำให้ เหนื่อยด้วยนะครับ เพราะว่าสวนที่นี่ก็ถือว่าใหญ่นะ ขนาดถึง7ไร่เลยนะครับ ทางเดินที่เป็นสกายวอล์กเนี่ยผมดูแล้วไม่ลาดชันมากนะครับสำหรับท่านที่อาจจะขาไม่ดีนะครับหรือนั่งรถวีลแชร์เนี่ย ก็มาเที่ยวได้นะครับ รถเข็นเนี่ยสบายมากเลยนะ ด้านล่างจุดด้านล่างนี้นะครับที่ยังมีปิดกั้นอยู่นะ ก็น่าจะยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวผมหมุนกลับเลยนะครับ ด้านบนก็มีพระพุทธรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวผม พาดูส่วนในสวนกันนะเนี่ยนะครับถ้าเราลงไปก็ กลับที่เดิมนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ผมก็ขึ้นมาได้นะแต่ว่าผมอ้อมให้ดูหลายๆมุม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายภาพนะครับ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับมีพระพุทธรูปนะครับ และมีดอกไม้นะครับเตรียมไว้สักการะ ตรงนี้ก็เป็นท้าวสันตดุสิตนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะ ลงมาจากในส่วนที่เป็นสกายวอล์กนะครับ ทางลงตรงนี้นะครับเป็นไล่ระดับนะมี2จุดนะ มีด้านซ้ายและด้านขวานะครับเดี๋ยวผมลงด้านนี้ ทางลงนี้ก็จะค่อยๆลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเชื่อมอีกทางหนึ่ง ที่ผมบอกนะที่มีเป็นคล้ายๆหินก้อนใหญ่ๆสูงๆนะครับ ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะ ทางลงที่อยู่ตรงน้ำพุนะครับก็จะมีลงได้ซ้ายขวานะตอนนี้ผมลงในส่วนที่เป็นด้านขวานะครับ ก็มีต้นไม้ปลูกอยู่นะครับจะเห็นว่าต้นไม้ก็ยังไม่โตมากนะครับมีหลายต้นที่สามารถจะโตแล้วก็สูงมากกว่านี้ ตรงนี้ก็มีจุดนั่งพักผ่อนนะครับ นั่งดื่มนั่งทานน้ำได้ แล้วเลยไปหน่อยรู้สึกจะมีทางลงด้วยถ้าไม่สังเกตไม่เห็น นะครับ ก็อาจจะมาแค่โต๊ะแล้วก็วนกลับเลยนะจริงๆด้านล่างเนี่ยมันมีทางลงอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ถ้าเกิดว่าไม่สังเกตเนี่ยจะมีโต๊ะบังไว้ นะครับเนี่ยเราลงไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะจุดด้านล่างนี้ไม่ได้เชื่อมเลยนะครับลงมาไม่ได้เชื่อม ทางลงบันไดนะครับตรงนี้ก็จะทำเหมือนเป็นม่านน้ำตกนะ นี่นะครับทางเดินตรงนี้นะไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ไม่เชื่อมกันนะ จะเห็นว่าไม่เชื่อมต่อกันนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งตรงนี้ด้านในเนี่ยก็จะมีร้านอาหารด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิด เนี่ยนะครับมีโต๊ะนั่ง ทานเครื่องดื่มได้มีต้นไม้อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้จะไม่ร้อนนะ แต่ผมพาเดินสุดเลย ด้านขวานะครับที่เห็นก็จะเป็นถนนพระราม 4นะ ตรงข้ามก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ ในร้านก็จะมีการก่อสร้างอยู่นะครับ เนี่ยก็จะมีร้านนะครับไว้บริการพวกอาหารเครื่องดื่มนะครับมาดูตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะอันนี้เป็นม่านน้ำตกนะก็ทำสวยนะครับ น้ำตกก็ไหลลงมานะแล้วก็ไม่กระเด็นด้วยนะ นี่นะครับถ้าเราไม่รู้เราก็จะเดินวนไปเลยนะ อันนี้ผมเดินกลับมานะครับ จุดที่ผมพาไปเมื่อสักครู่นี้ไม่เชื่อมต่อกันนะครับ อันนี้เราก็เดิน ไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นอีก จุดหนึ่งนะครับเป็นจุดเรียกว่าซุ้มนั่งเล่น นะครับนั่งชมวิว ก็จะมี ที่นั่งนะครับอยู่ซ้ายขวา นะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดแดดร้อนเนี่ยบางจุดก็ยังร้อนอยู่นะเพราะว่าต้นไม้ก็ยังขึ้นไม่ เรียกว่ากิ่งก้านสาขายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เราจะเห็นว่าหลายๆจุดเนี่ยก็เป็นที่โล่งนะครับ ซึ่งถ้าช่วงกลางวันนะเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยก็จะร้อนมากเลย นะครับก็แนะนำให้เตรียมหมวกเลยนะหรือไม่ก็ร่มเลยนะครับ เพราะว่าสถานที่ก็กว้างนะกว่าจะเดิน หมดเนี่ยนะครับผมว่าใช้เวลาค่อนข้างนานนะอาจจะมี30นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับ แดดร้อนๆมันก็จะไม่ไหวนะครับ ก็แนะนำให้นะครับใส่หมวกหรือว่าติดร่มมา นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับเดินลัดได้นะแต่ว่าผมไม่ลัดนะครับผมจะพาเดินดูรอบๆเลย ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ ผมมองดูด้านล่างมีปลาด้วยนะครับมีปลาด้วย เขาปล่อยปลานะ มีปลาคาร์ฟตัวเล็กๆนะครับแล้วก็มีปลาหางนกยูงหรือว่าปลาบอลลูนอะไรเนี่ย ด้านในดูแล้วเป็นร้านอาหารนะครับยังไม่เสร็จนะก็ยัง ก่อสร้างอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีปลาอาศัยอยู่นะครับ ก็ถ้าเราไม่อยากเดินอ้อมแบบนี้นะก็เดินลัดมาเลยนะครับเนี่ยจะเห็นบันไดนะก็จะมีบันไดทางลงนะครับ ก็ลัดลงมาเลยนะครับลัดลงมาเลย อันนี้ก็เป็นการลดนะครับลดระยะเวลาการเดินนะไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมานะวนไปวนมานะครับเนี่ยลงไปได้อีกนะก็คือลัดเลย แต่ว่าผมจะไม่ลัดนะผมจะพาเดินดูให้ทั่วๆนะครับ ต่อไปในอนาคตจะมีเก้าอี้นั่งนะครับแล้วก็นำเครื่องดื่มมารับประทานได้ แล้วก็ชมวิวนะครับ กลางวันก็ดูคงไม่ไหวนะอาจจะต้องมีร่มนะครับ แต่ว่าช่วงเย็นๆเนี่ย วิวสวยมากๆเลยนะครับ หลังจากท่านผู้ชมนะครับถ้าหากดูคลิปผมแล้วนะ อยากจะไปวันนี้เลยนะครับก็มาได้เลยนะ ปิดถึง4 ทุ่มเลยนะครับมาได้เลยเย็นๆนี่กำลังสวยเลยนะครับ บรรยากาศนะ 4-5 โมงเย็นนะครับหลังที่คลิปผมออกไปท่านได้รับชมแล้วเนี่ยก็ตามรอยมาได้เลยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็ลงไปอีก นะครับด้านขวาอย่างที่บอกนะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเดินวนไปวนมานะครับก็ลัดลงมาได้เลยนะ ลงมา 2-3 ชั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะทำเป็นเหมือนทาง คดเคี้ยวนะครับคดเคี้ยว ก็เพื่อสำหรับคนที่ นะครับอาจจะใช้รถวีลแชร์เนี่ยพวกรถเข็นเนี่ยนะครับ ก็จะเข็นตามทางเดิน เขาก็ทำเพื่อให้มัน เกิดความลาดนะครับที่ว่าไม่ลาดชันมาก เมื่อสักครู่นี้นะครับเราไม่ต้องอ้อมมาก็ได้นะเดินลงไปได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะอ้อมให้เห็นหลายๆมุมนะ ว่าถ้าเกิดเราไม่อ้อมเนี่ยนะครับ จะผ่านอะไรบ้างนะ ถ้าท่านดูแล้วเห็นว่าไม่มีอะไรนะ ก็อาจจะเดินลงมาเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็สุดแล้วนะครับ อยู่ระดับชั้น 4 ของศูนย์การค้านะด้านล่างเนี่ย จากที่ผมออกมาจากลิฟต์นะครับชั้น 6 นะ ด้านตรงนี้นะครับจะไปตรงกับประมาณชั้น 4 นะครับของศูนย์การค้าเดี๋ยวพาไปดูนะครับทางเข้าออกแต่ว่าตอนนี้ศูนย์การค้ายังไม่เปิดนะ ถ้าจะมาวันนี้นะครับวันที่ 3 เนี่ย ก็ต้องเข้ามาทาง สำนักงานออฟฟิศก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาชั้น 6 เดี๋ยวผมพาดูในส่วนที่เป็นทางเข้าศูนย์การค้านะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นทางเข้านะครับศูนย์การค้าชั้น 4 นะ ชั้น 4 ที่เป็นชั้น IT นะครับพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยนะ โทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ก็เป็นมุม สำหรับ สวนสนุกอะไรพวกเนี้ยนะครับเล็กๆน้อยๆนะ มีดูเหมือนมี เป็นสไลเดอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปด้านในนะจะได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าถ้าเกิดเราเดินมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะออกสวนตรงไหนบ้างนะ นี่นะครับ ด้านในนี้ก็เป็นศูนย์การค้านะครับ ก็จะตรงกับชั้น 4 นะครับของศูนย์การค้า ก็จุดสังเกตนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับแบนาน่านะ ร้านไอทีนะพอเจอแบนาน่านะครับเดินมาเลยนะเดินมาด้านนี้เลยนะครับจะมีทางเข้าสวน เนี่ยนะครับเราก็เดินมาเรื่อยๆนะก็จะมาที่สวนนี้ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของศูนย์การค้าต้องบอกก่อนนะครับวันที่ผมลงคลิปเนี่ยยังไม่เปิดนะแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับคือวันที่4เนี่ยก็จะเปิด ท่านใดที่มาวันเปิดศูนย์การค้านะครับก็เข้ามาที่ชั้น4ได้เลยนะครับไปที่สวนได้ เนี่ยตรงนี้จะ ออกสวนนะครับตรงนี้ก็จะออกไปที่สวนได้ หรือว่าขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะครับ ขึ้นลิฟต์มาชั้น4นะ ถ้าเกิดว่าเข้าสู่การค้าอยู่ในชั้น G ก็ขึ้นลิฟต์โดยสารมาได้กดมาชั้น4นะครับ ก็มาสวนลอยฟ้าได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับบนชั้น4ด้านล่างก็เป็น ถนนพระรามที่4นะครับตรงข้าม เป็นสวนลุมพินี ก็เป็นบรรยากาศของการเปิดสวนลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับแลนด์มาร์คใหม่แยกศาลาแดงนะก็เป็นวันแรกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยายน 2568 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาเที่ยวนะครับมาได้เลยนะมาถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มยาวๆกันเลยนะครับ ก็เดินทางมากับ BTS ศาลาแดงนะครับก็มาออกช่องทางที่ 4 นะถ้าเกิดเป็น MRT ก็ช่องทางที่ 2 นะครับ หากศูนย์การค้าเปิดนะครับ ก็ขึ้นมาที่ชั้น 4 ได้เลยนะ หรือว่ามาทางสำนักงานออฟฟิศก็ได้นะครับขึ้นมาที่ชั้น 6 หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ